เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันนะครับทุกท่าน ว่าเป็นยังไง ร้านค้า ร้านค้าเงียบเหงาเลย ฮะ
เงียบคักนะ
เงียบโดนหรือเปล่าหลายมือหลายเว้นหลาย เป็นอย่างไร ร้านค้าก็ ร้านค้าเขาก็เศร้า
แม่นย้ายมีหลายแล้วร้านค้าก็ได้
โอ้ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่ น่ารักทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกครับ วันนี้นะครับ ผ่านมาเส้นทางนะครับ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ แต่ดูมันเงียบๆอ่ะ นะ รถ แปลกเลยครับรถมีแค่ประมาณสิบคัน ไปไหนหมด ร้านค้าก็หาย หายไปไหนแล้ว เอ๊ะไม่มีเลยอ่ะ
อืมจริงๆด้วย
เออร้านค้าก็
อืม
เอาเป็นอะไรอ่ะ
ฮะ
เกิดอะไรขึ้นทุกท่าน
จริงๆด้วยอืม
เอาร้านค้าก็ปิด
อืม
ไม่มีอะไรอ่ะ
อืม
ปกตินี่คนเยอะแยะมากมายนะ เขาไปไหนกันหมด
อืมอืม
ทุกท่านดูครับหลงเหลงเลย
ไม่ใช่เขาปรับพื้นที่ใหม่หรือเปล่า
เราต้องไปถามแม่ค้าไหม
เราต้องไปปรับพื้นที่ใหม่หรือเปล่า
เอ๊ะแปลกเลยดูครับ เอา ผมงงเลย เงียบมาก นี่ครับกรุณาอย่าจอดรถ เอ๊ะ
นั่นไงยังยังข้างในยังข้างในนั่นไงมีอยู่แต่ตรงนี้ไม่มี
แปลกเลยนะ
ต้องใช้เพื่อนปรับใหม่พี่ต้องใช้ปรับใหม่
เออแปลกเลย สงสัยปรับใหม่
อืมปรับบริเวณใหม่หรือเปล่า อืม
เออแปลกเลยนะ
ให้แต่ข้างในอย่างเดียวนะ
เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าทุกท่านว่ามันเกิดอะไรขึ้น แปลกเลยครับ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันนะครับทุกท่าน ว่าเป็นยังไง ร้านค้า ร้านค้าเงียบเหงาเลย มันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า อันนี้ผมยังไม่รู้นะทุกท่านนะ เงียบเลยอะ งงมาก หายหมดเลย คนไปใส่เบิดเลย ฮะ อ๋อถ้าคำแล้วคนบ่มี โอ้ผมว่าบ่เห็นรถเลยบ่เห็นคนเลยพอคำแล้ว อ๋อสอบถามแล้วว่าค่ำแล้วนะค่ำแล้วคนกลับ โอ้โหทุกท่านอามาทุกท่านมา อ่าขอพร ของปู่ศิลานะครับแต่ว่าเขามีป้ายนะครับว่าห้ามจำหน่าย ห้ามจำหน่ายสินค้า นะครับ ห้ามจำหน่าย ก็มีป้ายประกาศตรงมุมโน้นนะ แล้วก็ ตรงนี้นะครับร้านค้า ที่เคย เอ๊ะผมงงเลยทุกท่านรื้อไปหมดแล้วอ่ะรื้อไปเยอะแล้วนะ เกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับหายไปเยอะเลยนะ ข้างในนู้นครับไม่มีร้านเลย คนไปใส่แล้ว คนไปใส่เบิร์ด ฮะ <laughs> คนหาย เจ้าขายยังล่ะไปใส่เบิร์ดเลยดิ
เก็บ
โอ้เปลี่ยนแผนเป็นขายน้ำแล้ว โอ้ โอ้ สงสัยคนไปเบิ่งหมูเด้งอยู่ <laughs> ฮะ ครับ เอ่อ ก็ได้รับคำตอบแล้วนะครับ ไม่ไม่มีคนแล้ว เงียบเลยนักท่องเที่ยวก็มี นิดๆหน่อยๆ นี่ครับธรรมอุทยาน เป็น เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ตามนั่นแหละนะ เขาก็บอกว่าคนเงียบแล้ว ค่ำแล้วนะ เดี๋ยวเราไปถามลอตเตอรี่อีกเจ้าหนึ่งเป็นยังไงมั่ง สาธุ สาธุสาธุองค์ปู่ ปกป้องรักษา เอฟ ซี ทั่วโลกรวมถึงข้าพเจ้าด้วยก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับ เพิ่งเงียบสปะ
เงียบครับ
มันเป็นยังไง
จังหวะ
ฮะ
เงียบคักนะ
เงียบโดนหรือเปล่าหลายมือหลายเว้นหลาย เป็นยังไง
ผมบ่ได้ออกมาโดนเนี่ย
บ่ได้มาโดนแล้ว
อืม
โอ้แตะกอนนี่วุ่นวันวุ่นวันเนาะ
แม่น เราคน
ร้านค้าก็ ร้านค้าเขาก็เศร้า
แม่นย้ายมีหลายแล้วร้านค้าก็ได้
โอ้ไปหมดแล้วร้านค้า แต่ก่อนนี่โอ้โห เป็นเพราะสาเหตุอะไรก็ไม่รู้ นะ เข้าไปดู หมูเด้งบ่ ฮะเข้า
มานะครับ
สาธุสาธุ ช่วงนี้อาจจะเป็นหน้านาก็ได้นะ ที่เงียบเนาะท่าน อ่ะผมจะหยุดตรงนี้ให้ เอฟ ซี ขอพรอีกนิดนึงนะ นะครับท่านใดอยากขอพรก็ ยกมือท่วมหัว นะครับแล้วก็ ขอพร ขอให้ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะทำให้ เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับ ได้สมหวังดั่งใจที่ ปรารถนานะ สาธุสาธุสาธุ เราไปดูฝั่งทาง ทางนู้นนะทุกท่าน ไปดูกันเลยนะครับว่า อันนี้ผมไม่ได้เป็นคอนเทนต์นะทุกท่านแต่มันเงียบจริงๆเมื่อก่อนนี้รถ รถเขาจะจอด เยอะมากทุกท่าน เยอะจริงๆ ส่วนร้านค้านะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูร้านค้าก่อน ร้านค้ามันหายไปครึ่งหนึ่งอ่ะ นะเดี๋ยวเราค่อยเดินไปฝั่งนู้นเนาะ เมื่อก่อนลุงจิมมี่ก็มาถ่ายรูปตรงนี้ครับ มุมนู้นนะจอดรถ นะครับถ่ายรูปให้ลูกค้า ถ่ายได้สองวันนะ พอดีเจ้าหน้าที่เพิ่นก็บอกว่าเขตนี้ ห้ามห้ามอ่ามา อ่า เขาเรียกว่า หาผลประโยชน์นะเกี่ยวกับการถ่ายรูปนะ ก็เลยเลิกลากันไป นี่ครับ ตรงนี้ครับจอดรถตรงนี้ นี่ เอฟ ซี ร้านค้า เขาอาจจะปิดไปดำนาไอ้ไปเกี่ยวข้าวก็ได้เนาะทุกท่าน เห็นไหมครับหายไปเลย คือเมื่อก่อนนี่ร้านค้าจะอยู่ชิดติดกันเป็นแถบเลยนะ หายไปเยอะ นี่ครับ เดี๋ยวเราออกไปทางนู้นเนาะ ออกไปทางฝั่งตรงข้ามนะ ว่าจะไปหาซื้อข้าวเหนียว หมูปิ้งมากินหน่อย โอเคนะครับ ไปทางนู้นกันเลยนะครับ ทุกท่าน งงกับผมไหมทุกท่าน เอฟ ซี ทำไมเป็นอย่างนี้ งงครับ ตอนนี้เราก็จะข้ามสะพานที่เราเคยมานะทุกท่าน นี่สะพาน เราอาจจะมาค่ำก็ได้เนาะ ทำให้ ไม่ค่อยมีคนนะ แต่ช่วงนี้มันเป็นหน้าหน้าเกี่ยวข้าวอะนะ หน้าหน้าเกี่ยวข้าวหน้าขายข้าวนะ นะก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกผมว่านะ โอ้นี่ แต่ว่าตรงนี้เขาห้ามขาย คิดว่านะ เขาห้ามขายแล้ว เมื่อก่อนร้านค้าร้านรวงตรงนี้เยอะแยะ คงน่าจะเป็นการจัดระเบียบ จัดระเบียบใหม่ให้เป็นที่เป็นทางเนาะ เพราะว่าสองฝากฝั่งนี้มันก็รถเส้นทางนี้นะรถจะวิ่งเร็วมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็จะมีรถพวก รถบรรทุกนะ การเกษตรนะ เยอะแยะนี่ครับกำลังวิ่งมาอีกคันหนึ่ง ก็จะทำให้ มันเกิด การจราจรที่มัน ไม่สะดวกนะ คนข้ามทางอะไรด้วยเนาะนะครับ แต่ร้านค้าหายหายเยอะ เราจะเจอข้าวเหนียวหรือเปล่าทุกท่านไปดูนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เดินทางออกมาจากโรงพยาบาลขอนแก่นก็ไม่ได้ ไม่ได้กินอะไรเลยนะ งานอะไรครับนี่งานพุทธาภิเษกนะสิบสาม สิงหา โอ้เลยมาแล้วครับเลยมาแล้วอันนี้เลยมาแล้ว หมดแล้วบ่ มีข้าวเหนียวบ่ครับ โอ้ยข้าวเหนียวไม่มี คนไปใส่เบิด คนไปใส่เบิด
ทำเลยเด้คนคนแบบคนนั่นแล้ว
เขารู้ไหมเขาอยากหน้าอยากให้อยู่บ่
แม่นอยากในอยากหน้า
หน้านี่มันหน้าเกี่ยวเขาเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ยเงียบจน ใจหายเลย
ทำแล้ว
ทำแล้ว
เพื่อนอยู่นั่ง
โอ้ มีแต่ไส้กรอกไม่มีข้าวเหนียว เราไปด้านในนะทุกท่าน ไปดู ป้ายธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา สิริจันโทนะครับ คงจะเริ่มเก็บเต็นท์เก็บอะไรเนาะน่าจะมีงานก่อนหน้านี้แล้วเนาะ นะครับนี่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ตั้งงาน อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปไหว้องค์ ปู่ แล้วก็แม่ย่าพญานาคนะ นะครับไปขอพรนะ ไหนๆแล้วเข้ามาแล้วก็มาขอพรเนาะ ในบริเวณด้านในก็จะเป็นโล่งๆอย่างนี้นะครับเพิ่งจัดงานไปเนาะ น่าจะเป็นงานกฐินเมื่อเมื่อที่ผ่านมา โดยที่ ยอด ยอดกฐินนะที่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น แปดสิบเก้าล้านหรือเก้าสิบแปดล้านประมาณนี้เนาะ นะครับ มาถึง ตรงที่ ไหว้นะครับ เป็นศาลาโดมนะโดม แดงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปขอพรกันนะครับก็จะมีพญานาคและก็ ท้าวเวสสุวรรณนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะใช่นะท้าวเวสสุวรรณ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ นี่ไงครับคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณเดี๋ยวเราไป ชิดใกล้ๆเลยนะครับ นี่ เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอเลยนะครับนี่ ก็จะมีตั้งนะโมสามจบ นะครับแล้วก็ ท่องตามนี้เลยนะครับอิติปิโสนี่ครับ อิติปิโสภควายมราชาโนเนี่ยท้าวสุ ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขะโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกายักขพันตาภัททภูริโต เวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ นะครับ นี่ ขอ เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับ ได้รับพร ดังสิ่งที่หวังนะครับแล้วก็มานี่ครับ ที่องค์ ปู่ พญานาคแล้วก็แม่ย่า พญานาคนะครับโดยองค์ ด้านขวามือก็เป็น นะครับ สีขาวมุกนะครับ พญานาค พญาสุกนาคราชนะครับด้านขวานะครับ ส่วนด้านซ้ายก็เป็นพญาสุวรรณ นา สุวรรณนาคราชนะครับ การไหว้ พญานาคก็คือธูป เจ็ดดอกดอกไม้หนึ่งกำนะครับโอ้เพิ่งรู้นะครับ ธูปต้องเจ็ดดอกนะครับทุกท่าน ก็โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ เรามาเที่ยวนี้เราก็ไม่เห็นองค์ปู่นะครับ มีแต่รูปเหมือนองค์ปู่อยู่ข้างในนะครับ ด้านในนะครับที่เป็น ที่องค์ปู่มาตรงนี้แล้วก็มีประชาชนเข้ามา ไหว้ องค์ปู่ขอพรเนาะ ครับด้านในนู้นเลยนะครับแต่เขาก็ติดป้ายว่าห้ามบันทึกภาพวิดีโอ ก็เลยไม่ต้องเข้าไปเนาะ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับทุกท่าน โอ้ยสวยมากสวยมาก